สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องแม่ตองหุ่นสวยแอนสุขภาพดีนะคะ วันนี้เรามาแนะนำสินค้าในเครือโบต้าพีค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ S Plus Coffee นะคะ กาแฟที่ตอบโจทย์ทุกคนและใครได้ดื่มแล้วติดใจค่ะ กลับมาซื้อซ้ำ เป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนน้อยมากๆเลยนะคะ มีเพียงแค่ 3% แล้วก็มีแคลอรี่น้อยมากๆเลยค่ะ 45 แคลต่อซองนะคะ 1 กล่องมี 17 ซองนะคะ 280 บาทนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าสรรพคุณในคลิปต่อไปนะคะ ตัวที่ 2 number one เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นโบต้าพีนะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วสกัดจากถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว แล้วก็ถั่วขาว มี 60 แคปซูลนะคะ ในราคา 590 บาท ตัวต่อไป Gold C นะคะ วิตามินซีนะคะ ราคา 350 มี 31 เม็ดกินได้ 1 วันนะคะ เสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรา เดี๋ยวจะมาเล่าสรรพคุณให้ฟังนะคะ ทีละตัวกันเนาะ ต่อไปอันนี้จะเป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนเพียวมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ซื้อคอลลาเจนวันนี้แถมคู่กับเอนไซม์ไปเลยจ้ะ เอนไซม์ช่วยเรื่องระบบย่อยต่างๆ เดี๋ยวจะมาเล่าต่อไปอีกเยอะๆเลยนะคะ วันนี้เรามาแนะนำก่อนเนาะ เรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันก่อน ต่อไปตัวนี้ค่ะ น้ำหยดค่ะ น้ำหยดดีๆพัดนะคะ พกไว้รับรองคุณจะไม่ผิดหวังเลยนะคะ สาวๆที่ชอบกินจุบจิบกินเยอะกินแยะนะคะ อย่าลืมพกน้ำหยดนะคะ มีอีกตัวหนึ่งเบต้าจีนะคะ มีเบต้าจีอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ขึ้นอยู่บนจอเลยนะคะ แล้วก็โบต้าพีพัทล่าสุดตัวนี้เลยค่ะ น้องใหม่ นางเอก number one ค่ะกำลังมาแรงเลยค่ะ ใครก็ติดอกติดใจนางมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าสรรพคุณกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้แนะนำน้องเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะ เดี๋ยวพาน้องมาลาเพื่อนๆทุกคนก่อน ไปแล้วนะคะ